สวัสดีค่ะท่านสมาชิกและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมีเรื่องจะมาประกาศให้สมาชิกเพื่อทราบนะคะ แอดจะทำการหยุดลงเลขใน YouTube เป็นการชั่วคราวนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคม หกสาม เป็นต้นไป โดยยังไม่มีกำหนดเปิดนะคะ ก็เลยจะเปิดรับสมัครสมาชิกห้อง วี ไอ พี ทาง ไลน์ นะคะ เนื่องจากเกิดปัญหาในการลง YouTube นะคะ คือเกิดสแปมจากผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ ใครที่ไม่อยากจะพลาดในการติดตามตัวเลขนะคะ ให้สมัครมาที่แอดโดยตรงเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง เจ็ด สาม แปด ศูนย์ สี่ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไลน์เอาไว้ให้นะคะ เพราะว่าปัญหาที่เกิดจาก YouTube คือไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ช่วงนี้เกิดปัญหามากเกิดทุกวันเลยนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ หลังจากติดต่อเพิ่มเพื่อนเข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ เรียบร้อยแล้ว ให้แจ้งด้วยนะคะว่าสมัครสมาชิก วี ไอ พี ซึ่งคุณสมบัติคนที่จะสมัครสมาชิก วี ไอ พี ได้ จะต้องมีค่าสมัครแรกเข้า สามร้อย บาทนะคะ และครั้งต่อๆไปถ้าถูกอยากจะแบ่งปันให้แอดก็สามารถแบ่งปันได้นะคะ คือเก็บครั้งเดียว สามร้อย บาท จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานใน YouTube ขอบคุณ สวัสดีค่ะ